ร่วมเช็คอินโดย น้ำดื่มสิงห์ ข้าวไทยตราพันธุ์ดี
เชฟหนุ่มคะเมนูแรกที่เราจะทำคือเมนูอะไรคะ
ครับผม อ่าเมนูแรกเราจะเริ่มจาก Chicago Fire ครับผม
แค่ชื่อก็ไม่ธรรมดาแล้วว่า
ครับผม เริ่มแรกเราก็ปูข้าวก่อนนะครับ
แล้วส่วนผสมอะคะเชฟมันมีอะไรบ้าง
ส่วนผสมข้างในก็จะเป็นเทมปุระกุ้งนะครับ แล้วก็มีอะโวคาโดครับโปะข้างบนด้วยอ่าเป็น
อ่า
honey creamy
อืม เดี๋ยวป๊อปทานของจอยนะเดี๋ยวจอยทานของเชฟ
เหรอครับได้ครับได้ครับโอเคครับ
<laughs>
รู้สึกของพี่จอยจะเหมือนโรตีมากกว่านะครับ
จริง
<laughs> แซวเล่นแซวเล่น
มันเป็นงานศิลปะเข้ามาในร้านไม่เหมือนร้านอาหารญี่ปุ่นเนาะจะอารมณ์เหมือนแบบเป็นเหมือนบาร์หรือเป็นคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแรงบันดาลใจมาจากไหนคะ
ครับผม อ่า
แรงบันดาลใจคือเราอยากทำร้านให้ออกมาโปร่งๆเหมือนคล้ายๆเป็นโรงนาโรงงานเลยครับก็จะมีโครงสร้างเป็นเหล็กแล้วก็อยากให้ลูกค้าเข้ามารู้สึกสบายที่สุดอะไรเงี้ยครับ
บรรยากาศสบายเนาะ
ครับผม
เมนูนี้นะที่จะบอกว่าพิเศษมากเลยคือเขาจะมีแบบจุดไฟด้วยอะ
ครับ อ๋ออันนี้เหรอฮะ
เออเฮ้ยนี่ไงนี่ไง
นะครับ
อืม มันจะเหมือนแบบมีความมันทั้งของแซลมอนของอะโวคาโดของไข่กุ้งเนอะแล้วก็จะมีความหอมของน้ำผึ้งของแบบพวกมายองเนสอะไรอย่างเงี้ย
อืม ผมไม่รู้ว่าอะไรรสชาติเป็นยังไงบ้างแต่แบบผสมกันแล้วแบบอร่อยมากนะพี่จริงครับ
เนาะ
อันนี้เมนูต่อถัดไปนะครับก็จะเป็น tiger almond นะครับเป็นกุ้งลายเสือชุบกับอัลมอนด์นะครับแล้วก็ทอดอันนั้นเป็นซอสโยเกิร์ตวาซาบิครับผม
โอ้
เพิ่งเคยได้ยินและเพิ่งเคยเห็นนะฮะ ลืมไปเล่นเป็นคุณชายนี่หว่า
ไม่เป็นไรหรอกจบไปแล้ว
<laughs> จบไปแล้วนะครับ
อืม มันไม่ได้เหมือนแบบเทมปุระเนาะมันจะมีความแบบกรอบมันของแอลมอนด์นะคะแล้วน้ำจิ้มก็อร่อยด้วยคือมันจะมีแบบเปรี้ยวๆมีวาซาบิเนี่ยมันจะตัดเลี่ยนของของทอดอ่ะ
ครับ ของอัลมอนด์อือฮึ อืม ครับผม อ่า
ถามป๊อปดีกว่าเรื่องละครกระแสดีมากๆเลยใช่ไหมกับบทชายเดียว
ครับ ดีมากๆครับ คนก็เรียกชายเดียวหรือไม่ก็ชายดำครับ
<laughs> ทำไมอ่ะ
<laughs> ด้วยความเข้มของสีผิวมั้งครับ
เป็นบทที่สาวๆชอบมากแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างกับการที่ได้รับบทบาทชายเดียวคะ
ก็ ปกติผมก็เป็นคนสนุกมากกว่าคือแบบว่าเออขี้เล่นอะไรเงี้ยฮะตลกแต่แบบชายเดียวนี่เขาจะนุ่มสุภาพหวานอะไรเงี้ยฮะแล้วก็พี่ไก่ก็คอยคอมเมนต์ตลอดผู้กำกับก็คอยแบบป๊อปคุณชายนะคุณชายนะหลังตรงหรือแบบอะไรเงี้ยครับ
เป็นคนขี้เล่นอย่างงี้ป่ะคะ เออ อ๋อต้องเป็นบุคลิกที่ดีดูสุภาพดูอ่อนโยน
ใช่ครับ ใช่ครับบางทีผมก็หลุดการเป็นตัวเองออกมาบ้างอะไรเงี้ยเขาก็แบบปรับอะไรเงี้ยครับ
เออ
ครับอันนี้เมนูต่อไปจะเป็นซูชิซาชิมินะครับผม
โอ้มาแล้ว มาเลย
ขอโทษนะครับเราขอปากเลยนะครับ
อลังการมาก
โอ้โห
ทางข้างบนนั่นก็จะเป็นกุ้งโบตันเอบิตรงกลางก็จะเป็นฟัวกรานะครับอันนั้นก็จะเป็น creamy scallop ครับ
อยากให้ป๊อปชิมนะเป็นครั้งแรกนะเพราะป๊อปไม่เคยทานใช่ไหมคะ
ได้เลยครับ ไม่เคยไม่เคยเลยครับอันนี้ไม่เคย
คือทานอาหารญี่ปุ่นก็ไม่ทานแบบว่าพวกซูชิซาซิมิที่เป็นดิบ
ใช่ครับ อื้อหือ
ก่อนแบบ
กุ้งมีความกรอบ ไม่มีกลิ่นคาวครับ
เนื้อมันจะหวานหวานป่ะ
อืมหวานนะ ชิ้นนี้ให้พี่จอยเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ชิ้นสุดท้ายสวยตลอดกาล
เฮ้ยน่ารักนะเนี่ย
นี่อ่า
<laughs> ดูแลดีแบบนี้ต้องตอบแทนค่ะนี่เอาน้ำมาเลย
ครับ อ๋อ
ดื่มน้ำสะอาดๆจะได้สดชื่นนะคะ
ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ ถามเชฟดีกว่าค่ะวัน
ครับผม
อืม
นี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมชาวเปรี้ยวปากมาทานมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษไหมคะ
ครับ อ่าสำหรับแฟนชาวเปรี้ยวปากที่เข้ามาเช็คอินในร้านนะครับแล้วก็
ค่ะ
mention ถึงรายการเปรี้ยวปากเราจะมีแซลมอนเค้กให้โต๊ะละหนึ่งที่นะครับ
แล้วคุณผู้ชมลองโหวตเข้ามานะคะว่าสามเมนูที่เห็นอยู่นะคะคุณผู้ชมคิดว่าเมนูไหนเป็นเมนูเปรี้ยวปากสองสายแรกนะคะที่โหวตให้กับเมนูที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้
ครับ
gift voucher หนึ่งพัน บาทมาทานที่ร้านนี้ฟรีเลย
โอ้โห
และ ห้า สายถัดไปรับ gift voucher มูลค่า ห้าร้อย บาท จาก Cold Stone Creamery
แต่ว่าตอนนี้นะเดี๋ยวพี่ว่าพี่ขอไปโทรหาน้องออนแป๊บนึงนะ
อะไรแล้วกันนะ อ๋อได้ครับ
ค่ะ
ได้เลยค่ะพี่จอย เดี๋ยวไปส่งให้ถึงที่เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เมื่อกี้นะคะพี่จอยก็สั่งให้ออนทำเมนูอร่อยๆ ไปฝากทีมงานที่กองถ่ายด้วยเช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะออนก็เลยว่าจะทำเมนูข้าวผัดน้ำพริกเผาไก่ไข่เค็ม รับรองว่าอร่อยและเหมาะกับการทำเป็นข้าวกล่องด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลยดีกว่าในช่วง Go on Check In กับข้าวไทยตราพันดี้ เราจะเริ่มจากการเจียวกระเทียมให้หอมก่อนเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลย ตามด้วยกระเทียมค่ะ พอกระเทียมของเราเนี่ยมีสีเหลืองได้ที่แล้วนะคะ ก็ตามด้วยเนื้อไก่แล้วก็หอมหัวใหญ่ลงไปผัดให้สุกได้เลยค่ะ พอผัดให้สุกเข้าที่แล้วนะคะ ตามด้วยน้ำพริกเผาค่ะ เพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็รสชาติให้เข้มข้นยิ่งขึ้นค่ะ ผัดให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ผัดจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ทีนี้ก็ตามด้วยข้าวสวยร้อนๆของเราได้เลยค่ะ ซึ่งออนมีเคล็ดลับในการหุงข้าวที่จะทำให้ข้าวออกมาสวยน่ารับประทานทุกเม็ดนะคะ นั่นคือเลือกข้าวที่เก็บเกี่ยวอย่างทนุถนอม ผ่านเทคโนโลยีดีๆ จากโรงงานผลิตที่ทันสมัยในการคัดสรรเม็ดข้าวค่ะ เพิ่มสีสันให้กับจานนี้นะคะ ด้วยต้นหอมค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตักใส่จานได้เลยค่ะ โรยหน้าด้วยผักชีแล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะ เพิ่มความอร่อยด้วยไข่เค็มค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่ง Delivery ถึงพี่จอยแล้วล่ะค่ะ
รายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วค่ะ
ช่วงหน้าไปเช็คอิน love ร้านวราโนของผู้จัดละครสุดเลิศไก่วรายุทธกับเมนูเด็ดที่ไม่เหมือนใคร ห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ